ต่อไปครับ มาดูรอบประเทศไทย ยิ่งมีรอยเลื่อนหลายชุดเท่าไหร่โอกาสจะเกิดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวสูงเราเห็นประเทศไทยใช่ไหมครับ ข้างบนเป็น Eurasian Plate ตะวันตกนี่เป็น Philippine Plate Pacific Plate ข้างล่างเป็น Indo Australian Plate ด้านตะวันตกเป็น Indian Plate และ Arabian Plate ประเทศเรามีรอยเลื่อนอยู่ทั้งหมดหกรอยเจ็ดรอยเลยรอบประเทศไทย ดังนั้นต่อไปวันข้างหน้าประเทศเราจะเกิดปัญหาเรื่องแผ่นดินไหวรุนแรงอ่ะภาพต่อไปดูครับ มาดูประเทศไทยครับ ตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราเกิดแผ่นดินไหวที่ภาคเหนือทั้งหมดเลย สามถึงหก สามถึงหก ริกเตอร์ท่านเห็นไหมครับ ผมถึงให้จำเลข สามจุดห้า กับ เจ็ดจุดห้า ไว้ดีถูกไหมครับถ้า สามจุดห้า ตึกสูงมีปัญหาแล้วแต่มันเกิดที่ภาคเหนือ สามจุดหก ริกเตอร์ เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี สามถึงสี่ ริกเตอร์ครับ เกิดที่ระนอง ห้า ริกเตอร์ และเกิดที่ภูเก็ต ห้า ริกเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูเห็นไหมครับนี่มันเกิดทั่วเลยนะประเทศไทยเนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้วในปีนี้นะครับดูภาพต่อไปครับ ประเทศเรามีทั้งหมดสิบห้ารอยเลื่อนท่านดูครับ มีทั้งหมดสิบห้ารอยเลื่อนเลยครับ ท่านดูเห็นไหมครับ มันกระจุกตัวอยู่ที่ภาคเหนือภาคตะวันตกที่ระนองแล้วก็ภูเก็ตพังงาสุราษฎร์ท่านเห็นไหมครับ แล้วเรามาดูกันเดี๋ยวไล่ดูที่กรุงเทพมีอะไรเกิดขึ้นครับเชิญครับ นี่เรามาดูก่อน ผมท่านจำไว้ให้ดี บางคนบอกว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวจะหนีไปอยู่ตรงไหนท่านจำสีไว้ให้ดีนะครับแล้วท่านดูว่าเอาเฉพาะแผ่นดินไหวท่านจะหนีไปตรงไหนประเทศไทย สีแดง เห็นไหมไล่ตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีเลยตากแม่ฮ่องสอนเชียงราย คุณอยู่ไหมครับ สีแดงหมายความว่ามีโอกาสจะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเขาใช้คำว่ามากที่สุดครับ สีส้มเห็นไหมครับรุนแรงมากก็กินอาณาเขตภาคเหนือทั้งหมดไล่มาจังหวัดตราดเห็นไหมครับ กรุงเทพมหานครอยู่ตรงนี้ไหมครับ กรุงเทพมหานครอยู่ในเขตสีส้มไหมครับ อยู่เต็มๆครับ โอกาสเกิดแผ่นดินไหวในระดับรุนแรงมากครับ สีเหลืองไล่มาครับรุนแรงปานกลางส่วนที่จะโอกาสเกิดแผ่นดินไหว เกิดแต่จะมีความรุนแรงน้อยส่วนใหญ่จะอยู่ภาคอีสานทั้งหมดครับ อันนี้เป็นแนวเขตที่แผ่นดินไหวที่เขาจัดระดับกันไว้ ทีนี้เรามาดูกรุงเทพมหานครครับดูกันต่อไปเชิญครับ โครงสร้างตึกของกรุงเทพมหานครเราจะทนแรงแผ่นดินไหวได้แค่ห้าริกเตอร์ครับ แต่เขาบอกว่า ตึกสูงแบบนี้ถ้ามาสร้างอยู่ในที่ราบลุ่มดินปากแม่น้ำหรือดินอ่อนไหว ถ้าเกิดการสั่นไหวจะเท่ากับสองเท่าเสมอนั่นหมายถึงกรุงเทพมหานครเกิดแผ่นดินไหวได้แค่กี่ลิตรครับ สองจุดห้า ลิตรการสั่นไหวจะเท่ากับห้าลิตรทันทีรวมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยครับ จำได้ไหมครับที่ภาคเหนือเราเกิดกี่ลิตรครับ สามถึงหกเห็นไหมครับจังหวัดกาญจนบุรีเกิดถึงสามถึงหกระนองห้าภูเก็ตห้าถ้าเกิดมันมาโผล่ที่กรุงเทพเป็นไงครับ ห้าลิตรนี่เป็นไงครับจะเท่ากับสิบลิตรเกิดที่กรุงเทพแค่ สองจุดห้า ลิตรการสั่นไหวของกรุงเทพจะเท่ากับห้าลิตรทันที ท่านเห็นตึกสูงใช่ไหมครับ จะลงมาทั้งหมดครับ เมื่อก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพูดมาเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเราเรายังไม่เข้าใจเรายังไม่ได้ติดตามเรื่องนี้พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าต้องระวังวันข้างหน้าถ้าเราไปรังแกธรรมชาติมากธรรมชาติจะลงโทษเรากรุงเทพจะโปร่ง เราก็ทำไมพระเจ้าอยู่หัวพูดว่ากรุงเทพจะโปร่งเราเห็นฤทธิ์เดชตอนน้ำท่วมแล้วโปร่งไหมครับ คนกรุงเทพหนีออกนอกเมืองหมดเลยและท่านนึกดูว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวกรุงเทพจะโปร่งไหมครับ เรื่องนี้ไม่ขู่ครับ ท่านดูข้อมูลที่ให้ดูเมื่อกี้ผมไม่ขู่ครับ แต่ธรรมชาติกำลังจะเล่นงานแล้วครับ ถามว่ามีความรู้เรื่องแผ่นดินไหวขนาดไหนครับ ไม่มีครับ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นแล้วจะทำยังไง อ่ะมาดูกันครับภาพต่อไปครับ โลกร้อน ตอนนี้โลกเรากำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ท่านทราบใช่ไหม ถ้าใครเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ท่านไป search ดูครับ ปีที่แล้วภูเขาน้ำแข็งที่ภาคเหนือ เต็มที่เลยครับขั้วโลก แผ่นแผ่นแผ่นน้ำแข็งอาร์กติกเต็มพื้นท่านคีย์ก็ไปดูเดี๋ยวนี้ครับหายไปเลยครับทุกทีเขาใช้เวลาเป็นร้อยปีพันปีนะครับน้ำแข็งถึงจะหมดโลกเราใช้เวลาปีเดียวเองน้ำแข็งขั้วโลกเหนือหมดแล้วครับ นี่เป็นเรื่องใหญ่ น้ำแข็งกำลังละลายทำให้ระดับน้ำทะเลยกตัวขึ้นสูงแล้ว กรุงเทพของเรารวมธรรมศาสตร์แห่งนี้ ท่านอย่ามัวพะวงรับน้ำจากเหนือนะครับท่านเดินดูหลังไว้ตลอดว่าน้ำทะเลมาเท่าไหร่แล้วครับ ไม่ได้เตือนอีกไม่ได้ขู่ด้วย ธรรมชาติมันบอกแล้วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าภูเขาน้ำแข็งเหนือขั้วโลกละลายทั้งหมดภาคใต้ภูเขาน้ำแข็งละลายทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูว่าประเทศไทยเราจมไปตรงไหนบ้างครับอ่ะเดี๋ยวดูครับ นะโลกร้อน หมีหมีขั้วโลกจะสูญพันธุ์เขาจะไม่มีน้ำแข็งให้ยืนอีกต่อไปแล้วครับอันนี้เป็นภาพที่จะได้เห็นเป็นภาพสุดท้ายแล้วเสร็จแล้วตายหมดแล้วนี่เห็นไหมท่านดูมันละลายแล้วมันละลายทั้งหมดกี่เมตรครับ เจ็ดสิบเมตร กรุงเทพ เหนือน้ำทะเลกี่เมตรครับ หนึ่งเมตร ท่านดูครับเจ็ดสิบเมตรเดี๋ยวมาดูว่าแล้วมันไปถึงไหนครับประเทศไทย ที่ท่านเห็นสีฟ้าทั้งหมดคือเมื่อน้ำทะเลเมื่อภูเขาน้ำแข็งละลายทั้งหมด พื้นที่ประเทศไทยที่จะถูกน้ำทะเลลุกไล่คือสีฟ้าครับ ท่านดูครับ เราจะสูญเสียพื้นที่เพราะปลูกภาคกลางทั้งหมดครับรวมกรุงเทพมหานครด้วย อันนี้ภาพเขาใส่โปรแกรมเข้าไปถูกไหมครับน้ำทะเลขึ้นเท่านี้เมตรประเทศไทยอยู่ที่ไหนท่านดูไว้ครับ เมื่อกี้แผ่นดินไหวท่านต้องจำไว้นะครับสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวนั่นแผ่นดินไหวคราวนี้น้ำทะเลท่านต้องนึกนะครับว่าท่านจะย้ายอยู่ตรงไหนท่านต้องดูนะครับ เราจะถูกสูญเสีย พื้นที่ทั้งหมดไปครับอ่ะมาดูต่อไปครับ นั่นระเบิดลูกที่หนึ่ง นี่ระเบิดลูกที่สองครับเมื่อกี้เรื่องภัยธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคราวนี้เป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจครับ ท่านดู สามปีที่แล้วอเมริกาเกิดวิกฤตเราเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยเกิดวิกฤตอะไรครับ ต้มยำกุ้ง crisis หรือใช่ไหม ฟองสบู่แตก อเมริกาเขาตามเราเด็กเลย จ่ายสินเชื่อถูกๆอะไรก็แจกฟรีแจกฟรี จนเศรษฐกิจสถาบันการเงินล้มเหมือนประเทศไทยไม่มีผิดก็มันโลภมากมันอยากจ่ายสินเชื่อถูกๆใครไปทำอะไรก็ได้ฟุ่มเฟือยช่างหัวมัน สถาบันการเงินก็เจ๊ง ยุโรป ผมไม่ได้ว่านะผมไม่ได้ว่ารัฐบาลนี้ผมไม่ได้ว่ารัฐบาลไหนผมเตือนสติทุกรัฐบาล เพราะยุโรปเกิดขึ้นเริ่มต้นที่กรีกจนกรีกมีนโยบาย ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายล้มละลาย จะเอาอะไรกับกูอ่ะมันถามเขาถามไปทั่วโลกก็กูไม่มีเงินจ่ายกูไม่มีกูไม่มีกูไม่จ่ายจะมาเอาอะไรกับกูล้มละลายแล้วกรีกอ่ะ ท่านไปศึกษาข้อข้อเท็จจริง ตอนนี้เขาทั้งยุโรปเขาก็ลุกเป็นไฟเขาก็ประท้วง ปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ใช่ไหมครับเนี่ย เศรษฐกิจทั้งโลกจะเจ๊ง จีน ถ้าไปท่านไปติดตามดูก็กำลังจะขาลงแล้ว โลกใบนี้ เงินทองจะเป็นของมายาข้าวปลาสิ่งของจริงครับนี่เป็นระเบิดลูกที่สองประเทศไทยเรา ไม่ไรเดี๋ยวปีห้าหกเราจะเจอฤทธิ์เดชของ ของจีนและเจอฤทธิ์เดชของยุโรปเข้าโจมตี เราจะสาหัสทีนี้มาดูภาพประเทศไทยต่อครับ เนี่ยทีนี้กลุ่มยุโรปมันเริ่มต้นด้วย G I I S P คือเริ่มต้นจากกรีซไอร์แลนด์อิตาลีสเปนและโปรตุเกส ตอนนี้เยอรมันก็แย่แล้วสรุปยุโรปทั้งยุโรปเจ๊งครับ เจ๊ง แล้วทีนี้เรามาดูภาพต่อไปครับ นี่ประเทศไทย แสนคนครับ คนที่กำลังศึกษาปริญญาตรีและปริญญาเอกเนี่ยเราเข้าปีละสี่แสนผมให้ข้อมูลนะครับบ้านเรามีมหาวิทยาลัยเนี่ยสองร้อยกว่ามหาวิทยาลัยทั้งเอกชนทั้งรัฐเฉลี่ยมหาวิทยาลัยละสองพันรวมแล้วสี่แสน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นักศึกษาเข้าสี่แสนจบสี่แสน
เดี๋ยวให้ช่วยแต่กำลังเช็คเสียงอยู่
ในสี่แสนคนจะไม่มีงานทำกี่คนครับ สามแสนคน ท่านว่าจริง ท่านว่าจริงไหมครับราชการเขารับคนมากขึ้นหรือน้อยลง เอกชนเขารับคนมากขึ้นหรือน้อยลงครับ และถ้าปีนี้น้ำท่วม นิคมอุตสาหกรรมเจ็ดนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย เขาจะปิดโรงงานหนี คนจะถูกไล่ออกอย่างน้อยหนึ่งล้านคนครับ คนจะถูกไล่ออกหนึ่งล้านคนนี่เป็นปัญหาวิกฤตระเบิดลูกที่สองเป็นปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจพอคนไม่มีงานทำแล้วจิตใจมันต่ำทรามก็จะทำให้เกิดระเบิดลูกที่สามเชิญต่อครับ เห็นไหมคนว่างงาน ท่านดูจบปริญญาตรีเรียนไปพวกเดินเดินเนี่ยท่านดูไว้มันเรียนไปตกงานนั่นแหละครับอ่ะ มีงานทำก็ถูกไล่ออก ดูน้ำท่วมใครแล้วมีเพื่อนผมเงินเดือนแสนกว่าบาทอยู่นวนคร เฮ้ยโรงงานญี่ปุ่นมันปิดเลย เมื่อวานยังรับเดือนที่แล้วยังรับแสนสองเดือนนี้ถูกไล่ออกตกงาน ทีนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากอ่ะต่อครับเนี่ย พอคนไม่มีงานทำไม่มีศีลธรรมใจจิตใจเสื่อมทรามก็จะเกิดระเบิดลูกที่สามความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินจะเกิดขึ้นมาดูว่าอะไรบ้างครับ ท่านเห็นดูง่ายไหมครับในบ้านเราทุกที่ ทุกที่อ่ะภาพต่อไปครับ ภาพแบบนี้ท่านเราก็จะเห็นจนชินตา ผมไปบรรยายทั่วประเทศเลยผมบอกว่าถ้าใครอยากตายอยากชีวิตสั้นไม่ต้องไปทรมานตัวเองที่จังหวัดนั่งรถเข้ามากรุงเทพใส่สร้อยปลอม สร้อยคอเส้นละสิบบาทมาเดินในที่เปลี่ยวๆกรุงเทพท่านว่าตายไหม ไม่ถึงห้าทีตายแล้ว ผู้หญิงเห็นไหมนั่งรถแท็กซี่ แท็กซี่มันออกนอกเส้นทางเอาไปข่มขืนและฆ่า นั่งรถตู้ธรรมศาสตร์เราก็เจอดีมาแล้วรถตู้ดีนี่มันคนออกรถเยอะมันไปจ้างใครไม่รู้ที่ไหนมาขับรถตู้เมายาบ้าบ้างอะไรบ้างเมาเหล้าบ้างพารถตู้ตกทางด่วน ท่านดู ผู้หญิงเป็นไงเดินอยู่กรุงเทพเดินอยู่ดีๆเขาเป็นโรคจิตเขาทำกฎมาศาสตร์ อยู่คอนโดหรู ไม่ได้ไปทำงานสามวันเพื่อนไปตามถูกข่มขืนฆ่าปีนขึ้นมาทางกันศาสตร์ทางหลังคาท่านดูครับชีวิตมันมีความปลอดภัยที่ไหน ท่านคิดว่าปัญหายาเสพติดแก้ได้ไหม เขาโฆษณากันปาๆนะว่าเขาเอาอยู่เอาอยู่ท่านคิดว่าเขาเอาอยู่ไหม ภาพลวงตา ผมไม่ได้ว่าจังหวัดผมเองนะครับจังหวัดนครนายกเราเรามีเครือข่ายชาวบ้านกระจายอยู่ทั้งจังหวัด ทุกหมู่บ้าน เขามียาเสพติด เดี๋ยวนี้มันลดระดับจาก เด็กมัธยมประถมมาเป็นเด็กอนุบาลนะครับให้เดินยาทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทยเลยก็มันไม่มีงานทำจิตใจเสื่อมโทรมมันเอาอะไร คนอ่ะ อ่ะ ต่อไป เทพ แท็กซี่เขาไม่ใช่กลัวเราอย่างเดียวนะ เราไม่ได้กลัวแท็กซี่นะแท็กซี่เขากลัวเรานะแท็กซี่บริสุทธิ์เนี่ยถูกเอาไปฆ่าตาย ตั้งแต่มกราคมมาแปดรายแล้วครับ ผู้หญิงเนี่ยขึ้นรถแท็กซี่เนี่ยแล้วถูกเอาไปข่มขืนเนี่ย เฉพาะที่แจ้งความนะครับเฉลี่ยวันละสิบสองรายตอนนี้ในกรุงเทพมหานคร ที่แจ้งความนะครับท่านดูว่าผู้หญิงที่อายไม่แจ้งความอีกเท่าไหร่ครับที่แจ้งความเฉลี่ยวันละสิบสองรายครับถูกเอาไปข่มขืนข่มขืนเนี่ย เฉลี่ยสิบสองรายแล้วที่ไม่แจ้งความเท่าไหร่ครับแท็กซี่ถูกฆ่าตายไปแล้วแปดคนครับสรุปก็คือเราเป็นคนบริสุทธิ์ขึ้นแท็กซี่เป็นไงครับเราก็กลัวเพราะแท็กซี่เดี๋ยวนี้โจรมาเช่าแท็กซี่แล้วปล้นคนครับไอ้แท็กซี่บริสุทธิ์ก็กลัวคนขึ้นรถจี้เขาอีกสรุปแล้วคนบริสุทธิ์กลัวหมดเลย ดูชีวิตมันไม่มีความปลอดภัยเราในชีวิตทรัพย์สิน อ่ะต่อไปครับ เห็นไหมครับ ไม่พอ โลกเราเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวเข้าหาดวงอาทิตย์สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ก็มีการเปลี่ยนแปลงวิทยาศาสตร์อาจารย์ก็รู้นะอาจารย์ไปติดตามดูมันจึงเกิดการเปลี่ยนแปลง ครับอากาศท่านดูเลยครับเดี๋ยวแดดออกชื้นชื้นฝนตกชื้นชื้นฝนตก อย่าว่าแต่โลกทันสมัยเลย โลกล้าสมัยมันกลับฟื้นคืนชีพ มันจึงมีโรคปากเท้าเปื่อยท่านดูโรคโบราณนะ มาลาเรีย เมื่อปีที่แล้วกระทรวงสาธารณสุขประกาศเกิดอีดำอีแดงที่กรุงเทพมหานคร ไอเด็กรุ่นใหม่นี่ไม่ทันหรอกอีดำอีแดงรุ่นผมยังเห็นนะเมื่อห้าสิบหกสิบปีแล้วกรุงเทพมีมันเกิดแล้วมันเป็นหลุมอุกาบาตที่ผิวครับไปกินก็เป็นเป็นเนื้อลึกๆๆๆๆเขาเรียกว่าโรคอีดำอีแดง มันหายไปห้าสิบปีปีที่แล้วมันมาโผล่ที่กรุงเทพมหานคร ท่านดู แล้วปากเท้าเปื่อยมันไม่ได้เกิดกับตามบ้านนอกสังเกตไหมมันเกิดที่ไหนครับโอ้โห โรงเรียนไฮโซไฮซอทั้งนั้นเลย สาธิตจุฬาเนี่ย โอ้วัฒนาวิทยาลัยโอ้ เห็นไหมท่านดู โรคภัยไข้เจ็บมันจะกลับมารุนแรง เราจะตายกันเป็นผักปลาเลยอันนี้เป็นปัญหาของถ้าเกิดระเบิดลูกที่หนึ่งวิกฤตธรรมชาติ ปัญหาปากท้อง ปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตสินปัญหาเกี่ยวเรื่องโรคระบาดก็จะเกิดระเบิดลูกที่สี่ตามมาคือ คนจะแย่งชิง มนุษย์จะแย่งชิงทรัพยากรที่มีจำกัดเช่นที่ดินอาหารน้ำยารักษาโรคและพลังงาน ท่านว่าจริงไหม ท่านท่านว่าจริงไหมครับถ้าเกิดปัญหาวิกฤต ขึ้นมาเนี่ยมนุษย์จะแย่งชิงทรัพยากร แต่ท่านดูภาพต่อไปครับ ภาพนี้เกิดที่เขตบางบอนกรุงเทพมหานครเมื่อปีแล้ว ใครจะคิดครับว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองศรีวิไลมนุษย์โทษทีนะพูดหยาบๆขออนุญาตพูดหยาบๆหน่อยได้ไหมอนุญาตไหมครับเนี่ยอนุญาตตบมือให้ผมหน่อยครับ ท่านคิดเลยครับว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นในเมืองที่เขาบอกว่าเป็นเมืองศรีวิไล เป็นเมืองที่เจริญที่สุดในประเทศไทยเต็มไปด้วยเทคโนโลยีเต็มไปด้วยคนมีกำลังคนมีความรู้กรุงเทพมหานคร เขาแย่งกันแดกท่านเห็นไหม เขาแย่งกันแดกท่านเห็นไหมดูเนี่ยคนกรุงเทพมหานครภาพเกิดใจกลางกรุงเทพ ใครคิดครับว่า ชิงกัน อ่าต่อไปครับ อันนี้ดิครับสาหัส ประเทศไทยเราจะเห็นว่าภัยธรรมชาติสิ่งแวดล้อมยังไม่รุนแรงถูกไหมครับ ปัญหาปากท้องก็ยังไม่รุนแรงโรคระบาด จี้ปล้นก็ถือว่ารุนแรงแต่ไม่รุนแรงถึงขนาดต้องแย่งชิงทรัพยากรกัน แต่เนี่ยหนัก เราโชคร้ายที่คนไทยกำลังขัดแย้งและทะเลาะกัน พลัง สามัคคีที่พระเจ้าอยู่หัวเขียนไว้จะค้ำจุนของชาติจึงอ่อนและอ่อนแรงอ่อนแรงไปเรื่อยๆสมมติคนในห้องนี้
ปิดปิดร้านยัง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่คงอาจารย์ปัญญาพูดเสร็จก็
เป็นคนดวงแข็ง แล้งก็ไม่ตาย
จะออกไปทีหนึ่งเพราะว่าคนยังรอดูอยู่อีกเดี๋ยวค่อยเปิดทีกันแล้วกัน
น้ำท่วมก็ไม่ตาย แผ่นดินไหวก็ไม่ตายไปเรียนศาสตร์เรื่องการขุดรูตึกถมขุดรั่วมาได้ โลกร้อนน้ำทะเลท่วมก็ไม่ตายรอดตายไหม ระเบิดลูกที่สองสังคมไม่มีปัญหาปากท้องนั่งอยู่ในเก่งทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรียนรู้เรื่องโซลาร์เซลล์เรียนรู้การเอาตัวรอดที่ทางคณะของอาจารย์ธนิตทีมงานเขามาสอนเราก็ก็รอดตายใช้เศรษฐกิจพอเพียง พอไปเจอระเบิดลูกที่สามผู้หญิงในห้องนี้เก่งทุกคนไปเรียนเทควันโดได้เหรียญทองแดงมาจากโอลิมปิกลอนดอน ผู้ชายบางอาจมาจี้ผู้หญิงในห้องนี้ผู้หญิงคนนี้จ๊อกจ๊อกจ๊อกเตะปั๊บ โดนโดนหำโดนหน้าเขียววิ่งหนีปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ตาย กินของที่มีประโยชน์เลยไหมกินสมุนไพรกินผักกินผลไม้เป็นยำผลไม้ไม่มีโรคระบาดรอดตายอีก มาตายพอดีคนไทยเขาชุมนุมกันทะเลาะกัน ผ่านไปที่ชุมนุมโดนลูกหลงตาย ดันไปคุยเรื่องการเมืองกับเพื่อนคุยกันไม่รู้เรื่องเพื่อนเอามีดเสียบพุงตายดูครับมันอะไรนักกันหนา มันใกล้จะตายแล้วความตายมันจ่อหอยแล้วใช่ไหม มันทะเลาะกันทำไมเราถ้าเราเห็นปัญหาร่วมกันที่พระเจ้าอยู่หัวเตือนมีลูกระเบิดผมถามจริงเราควรจะทะเลาะกันหรือควรจะรักกัน เออไม่ต้องทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็จะตายแล้วมันมีภัยธรรมชาติระเบิดสามลูกมันจ่อคอหอยอยู่ รักกันและสามัคคีกันผมไปที่ไหนผมไม่สนใจว่าไอ้พวกท่านเนี่ยพวกท่านคิดอะไรยังไงผมยอมรับหมดนะผมมีหน้าที่เอาสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวบอกมาเตือนกันว่าภัยธรรมชาติ แล้งนี่จะมีไหมเออผมลืมถามท่านคิดว่าแล้งเนี่ยมันจะมีอยู่ไหมแล้วมันจะรุนแรงไหมท่านว่า น้ำท่วมมันจะมีมาเรื่อยๆตลอดเลยท่านว่าจริงไหม แผ่นดินไหวมีโอกาสจะเกิดขึ้นท่านคิดว่าจริงไหม โลกร้อน น้ำทะเลจะสูงขึ้นท่านว่าจริงไหม แสดงว่าผมไม่ได้บ้านะผมไม่ได้เพี้ยนใช่ไหมมีอยู่จริงนะอ้าวตบมือก่อน เศรษฐกิจของโลกของประเทศไทยมันมีแนวโน้มจะแย่ลงท่านว่าจริงใช่ไหม ผมไม่ได้เพี้ยนใช่ไหมอ้าวตบมือให้ผมหน่อย อ้าวสังคมเราจะไม่มีความปลอดภัยในชีวิตสินและมีแนวโน้มมากขึ้นมากขึ้นท่านว่าจริงใช่ไหม โรคระบาดแปลกๆจะเกิดขึ้นท่านว่าจริงใช่ไหมผมไม่ได้เพี้ยนใช่ไหมอ้าวตบมือให้ผมหน่อย เราควรจะทะเลาะกันหรือควรจะรักกันล่ะ อ้าวใช่ไหมพอผมบอกว่าเราควรจะรักกัน เราควรจะรักกันสามสองหนึ่ง พอผมบอกว่าเราควรจะรักกันสามสองหนึ่งเราก็ใส่เลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตะโกนดังๆเราควรจะรักกัน ได้ไหมเนี่ย ผมกลัว จะเรือล่มมาเดี๋ยวจะคนละแปะสองแปะสามแปะพอผมบอกว่าเราควรจะรักกันสามสองหนึ่งใส่เลยนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตะโกนดังๆเราควรจะรักกันให้นักศึกษาที่มันกำลังสอบอยู่ชั้นที่สองมันตกใจ อ่ะเตรียมตัวนะครับ ยืดเตรียมหายใจหายคอเต็มที่เป็นเสียงดังๆให้ผมก้องไปให้ทั่วว่าเราจะหยุดทะเลาะกันเราจะมารักกันแล้วคนไทยเตรียมตัวนะครับ เราควรจะรักกันสามสองหนึ่งนะพอสิ้นเสียงหนึ่งป๊อหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราควรจะรักกัน เตรียมตัว เราควรจะรักกันสามสองหนึ่ง น่าต้องมาฟังพวกเราเราควรจะรักกันนะ เออเราควรจะรักกันเห็นไหม อ่ะ พระเจ้าอยู่หัวบอกทางแก้ของ พระอยู่หัวไม่ได้เตือนเฉพาะเรื่องลูกระเบิดเรื่องที่เกิดขึ้นพระเจ้าอยู่หัวบอกทางแก้พร้อม ให้นึกอยู่ในใจนะครับเกิดวิกฤตระเบิดสี่ลูกแล้วจะเลือกวิธีไหนครับ วิธีที่หนึ่งเราจะใช้วิธีคิดแบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม คือเอาเงินเป็นพระเจ้าครับ ป่าตัดมันธรรมชาติน้ำทำลายมันอากาศทำลายมันให้เป็นพิษเพื่อจะเอาเป็นเงินมาในแนวคิดทุนนิยมนะ แม้กระทั่งโกงก็เอา ขอให้ได้เงินโกงเลย อเมริกาว่าได้แน่ถ้าไปดูยุโรปอเมริกาอเมริกาเมื่อก่อนเขาเป็นเจ้าของเจ้าเจ้าพ่อ กูดก็มาแนนธรรมาภิบาล ก่อนเกิดแฮมเบอร์เกอร์โกงเขาบัตรแต่งบัญชีปลอม ไหนไหนโปร่งใสไงโกงก็เอาตัวรอด เอาเปรียบไหม แนวคิดทุนนิยมเขาเอาเปรียบเขาไม่มีให้ไม่มีน้ำใจแบบคนไทยไม่มีพ่อแม่เขายังทิ้งคนฝรั่งแก่ๆจึงมามีเมียคนไทย ลูกเขาทิ้ง อย่าว่าเลยพี่บ้านเราเนี่ยเด็กเรามันมาติดความคิดแบบนี้นะ ต่อไป ชีวิตพวกเราจะถูกลูกหลานทิ้งท่านว่าจริงไหม
เดี๋ยวตามไปนะ
อาจารย์ ระบบมันหลายหลายอย่างทั้งระบบการศึกษาเนี่ยกำลังทำให้ลูกหลานเรานะทุกอย่างเลยที่ล้อมรอบเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนให้ลูกหลานเราจากคนกลายเป็นเดรัจฉาน จริงไหม ผมไม่ใช้คำว่าเด็กรุ่นผมเด็กรุ่นหลานเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนจากคนหรือมนุษย์กลายเป็นสัตว์นะ เพราะสัตว์ มันยังพึ่งตนเองได้ถูกไหมครับ สัตว์มันยังรักต้นไม้ใครเลี้ยงวัวมันยังมันยังมันยัง จงรักภักดีนะ แต่ลูกหลานเรามันเติบโตข้างหน้ามันจึงไม่ใช่สัตว์มันจึงเป็นเดรัจฉานเพราะจะเป็นสัตว์มันต้องเลี้ยงเพราะมันต้องดูแลกตัญญูต่อต่อคนเลี้ยงถูกป่ะ มันต้องพึ่งตนเองเลี้ยงตัวเองได้ถูกไหมแต่เดรัจฉานนี่มันพึ่งตนเองไม่ได้ มันทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้า ลูกหลานเรามันกำลังจะเป็นเดรัจฉานด้วยศาสตร์ ของทุนนิยมเห็นไหมโลกทั้งโลกมันจึงเกิดปัญหาระเบิดสี่ลูกมันเกิดจากแนวคิดเรื่องทุนนิยมเอาเงินเป็นตัวตั้งคุณทำลายล้างหมด หรือเราจะเอาวิธีคิดแบบคอมมิวนิสต์ครับ ปิดประเทศ ไม่เอาสมัยใหม่อะไรเป็นสมัยใหม่ไม่เอา ไม่ค้าขายอยู่คนเดียว สองวิธีนี้ท่านจะเอาไหม ท่านคิดว่าแก้ปัญหาได้ไหมใช้สองวิธีนี้ไปแก้ไปถอดรหัสระเบิดสองลูกได้ไหม พี่หัวก็ไม่เอา พี่หัวเรียกวิธีการเศรษฐกิจแบบทุนนิยมว่าเศรษฐกิจของพวกตาโต เห็นเงินเป็นพระเจ้า อะไรก็ต้องวิ่งหาเงินวิ่งหาเงินส่วนของพวกคอมมิวนิสต์สังคมนิยมพี่หัวเรียกว่าเศรษฐกิจของพวกคนหลังเขา สมัยใหม่ก็ไม่เอาค้าขายก็ไม่เอา เราจะเห็นว่าสองทั้งสองวิธีนี้พี่หัวบอกว่าสุดโต่งทั้งคู่เปรียบเหมือนเครื่องสายถ้าเราขึงตึงไปเป็นไงครับขาดขึงหย่อนไปได้ไหมครับไม่ได้ทุนนิยมเราเหมือนเราคิดว่าเป็นแบบขึงหย่อนไม่มีวินัยทำลายล้างหมดส่วนคอมมิวนิสต์มันก็ตึงไปพี่หัวจึงเลือกเดินสายกลางมาดูครับคืออะไร นี่ไง พี่หัวจึงเลือกใช้เศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกับการขึง เครื่องสายพอดีตึงพอดีพอดีเห็นไหม ตึงพอดีพอดีเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ทุนนิยมมันก็มาเริ่มมาทำเป็น ซี เอส อาร์ นะเริ่มต้องเอากำไรส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือสังคม คอมมิวนิสต์ก็เริ่มเปลี่ยนไป ใครจะคิดว่าจีนแดงจะเป็นทุกวันนี้พี่ โอ้โหเมื่อก่อนเหมาเซตุงเราเห็นนึกถึงเหมาเซตุงมันปิดประเทศไม่เอาสมัยใหม่เลยนะไม่คบหากับใครเดี๋ยวนี้กลายเป็นยังไง เรานึกภาพไม่ออกแล้วเห็นไหมแสดงว่าของเขาตึงไปหย่อนไปเขาเริ่มขึงให้มันตรงกลางกันแต่พี่โอเห็นมาก่อนแล้วพี่โอจึงเริ่มใช้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งพี่โอเปรียบเหมือนบ้านเรามาดูต่อไปครับ เมื่อตอนก่อนฟองสบู่แตก เราอยากทำประเทศนี้ให้เป็นเสือพี่บอกว่าเสือนั้นไม่สำคัญสำคัญต้องพออยู่พอกิน ก่อนฟองสบู่แตกเราบอกเราจะเป็นเสือตัวที่ห้าเป็นไงครับพอฟองสบู่แตกต้มยำกุ้งจากเสือเป็นไงครับเสือ บางคนบอกเป็นหมาเลยหมาไม่พอหมาขี้เรื้อนหมดตูดเอาเงินไปสู้ค่าเงินบาทเขาเจ๊งหมดเลยไอ้อยู่บอกว่าเป็นเสือไม่นอนสำคัญพออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียงเปรียบเหมือนบ้าน บ้านเนี่ยหรือตึกจะเข้มแข็งมั่นคงอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงเสาเข็มหรือฐานรากที่บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงต้องเปรียบเหมือนบ้านคือต้องมีเสาเข็มอย่างน้อยสามต้นคือพออยู่พอกินพอใช้ พออยู่หมายความยังไงครับเอาพอดีพอดีได้เงินเดือนร้อยหนึ่งควรจะจ่ายเกินร้อยไหมพี่ จ่ายสักแปดสิบเก็บสักยี่สิบทีนี้เราไม่เอาเราได้ร้อยเราจ่ายร้อยยี่สิบไม่พอไปออกบัตรเครดิตท่านรู้ไหมครับข้าราชการไทยเฉลี่ยมีบัตรเครดิตกี่ใบทราบไหมครับ ห้าใบ ข้าราชการบรรจุใหม่เนี่ย ปีแรกมันถอยรถเก๋งป้ายแดงแล้วพี่ รุ่นผมกว่าจะมีมอเตอร์ไซค์สักคันสิบปีมันน่ะ โอ้โหต้องเก็บตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์สิบปีสมัยนี้มันไม่กลัวนี่มันปีแรกมันถอยรถเก๋งเลย เรายังใช้มือถือก็แก๊กก็แก๊กเลยลูกน้องเขามาใหม่มันใช้โอ้โหเครื่องละสองหมื่นสามหมื่นมือถือเงินเดือนหมื่นกว่าบาทดูดิ มันไม่พอดีมันไม่พออยู่ อยากมีป่า แต่เนื้อที่แค่นี้อาจารย์มิตรนะถ้าให้ผมนะผมขอเวลาหกปีผมจะทำเป็นป่า สิบสอง